ผู้ชมนอนดูเลยนะคะ เอฟ ซี
โอเค ไลฟ์สองมา
เสือ
ไม่ต้องปูผมแล้วนะพวกนี้น่ะ ตอนนี้เป็นยางเลยคลิปเนี้ย
ลำต่อนะคะ เอฟ ซี นะคะ
จะขึ้นไปทำไม ฮะ
อะไรบอกพรุ่งนี้สวยมากแน่นอนเลย
อะไรลูก ฮะ
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว
เอาแล้วป้าดาไปไหน
ซ้อมใส่แสงสีเลยนะคะ เอฟ ซี
ใคร อ๋อเอาแล้วเต๋อนอนกับใคร
ปราโมทแสน
เอาแล้วใครจ่ายค่าห้อง
องค์อับสรอมรแม
ทำไมอ่ะ
น
ไปอาบกันทำไมบ้านมี
แดนสวรรค์ อินริดาภินิหาร มหัศจรรย์ เพียรไทยล้านเลอเรื่อง เรื่องรู้ดี ต่างเต็มตื่นชื่นชม สมมานัน โอดเอื้อนอาจอวยพรสุนทรเสียง แจ้วจำเรียงเสียงเพลงสดุดี
เอ่อแสดงจริงนะคะ
ดนตรีรีเรื่อย ประคองประโลมลาน แล้วลีลา เริงรัง ร่างบำราย ก่อนกรีกรายโปรยมาลี สีประสาน พรมน้ำทิพย์ รุมก
ลืมบอกว่าให้ไลฟ์ด้วยกันไปเนี่ยไลฟ์ไป
ล สุคน ทาน
ไลฟ์ก็ได้มันจะจบแล้วเนี่ย
จักรวา
นาฏศิลป์นะคะ
เปียพัดลมไม่ด้วย
เขาเรียกว่ามารำอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับลุงช่างพรุ่งนี้
สวยงามทุกคนที่ยังไม่ใส่ชุดนะ
ซึ่งป้าแตนนะคะจะมาเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้ลุงช่างก็ยกพัดลมมาให้ด้วย โอ้โห
เดี๋ยวจัดเต็มเลย
ลุงช่างบริการจัดเต็มเลยเอาพัดลมมาเปิดให้ด้วยนะดูน่ะ
นาง
เออกลัวนางรำร้อนนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เออจัดเต็มเลยฮะ
เห็นเห็นสาวไม่ได้หรือเปล่าจัดเต็มเลย นั่งนั่งเลยยูทูบรำไม่เห็นจัดแบบนี้เลยลุงอ่ะ
เดี๋ยว
ตากแดดรำ ให้มันสาย
ลุงทำพัดลมให้เฉยเลย
สวยงามมาก
ดูลุงช่างนะฮะ
เอฟ ซีแม่ชอบแน่การรำนะทุกคน
ลุงช่างนำพัดลมมาบริการนางรำด้วยนะฮะตัวนางรำร้อนนะ เอฟ ซี ดูนะความน่ารัก
เออเนาะ ลุงเวลาพวกหนูลามามาเปิดบ้างนะลูกเด้อ ลุงช่างใจดีเอานางรำสุดยอดมากใช่ค่ะ บริการดีบริการ ตัวนางรำรำร้อนนะคะจ้ะ
โอ้ใกล้จะพันแล้วคนใกล้จะพันแล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละเจ้าของวันเกิดเห็นจังๆจ้าไม่เป็นไร
ชอบทุกคนเลย
ใครลงคลิปไม่ลงเลยเนี่ย
ค่ะ
เสือคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้ซ้อมไม่ได้ใส่ชุดเต็มนะคะพรุ่งนี้ชุดเต็มนั่นแหละถึงจะเซอร์ไพรส์
เสือลงไลฟ์เสือจะปิด ให้เขาไปดูคลิปก่อน ให้เขาที่
ปิดปิดลงคลิปก่อน
สวัสดีค่ะคุณอัธยุ
ไม่ให้เขาไปดู
สวัสดี
ป้าก่อน
ลุงช่างเป็นคนมีน้ำใจค่ะ ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ชอบทุกคนเลย
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
เห็นแล้วปลื้มใจแทนลุงมาก
ยังไม่ใส่ชุด
อันนี้ซ้อมรำนะคะ
อาจจะไม่ใส่ชุดนะ เอฟ ซี นะชุดเขาสวย
นี่พิเศษมากเลยเสือคนเยอะมากเลย
อันนี้เป็นนางฟ้าใช่ไหม อันนี้ นางฟ้าใช่ไหมเนี่ย เทวดานางฟ้า เสื้อขาวเป็นเทวดา อ๋อแต่เวลาแต่งตัวเต็มจะเป็นนางพญาใช่ครับใส่ยอดนุ่งเสื้อแขนยาว
สวยมากๆค่ะสวยมากๆจ้า
อ๋อ แต่งตัวคล้ายพระมหากษัตริย์
เห็นการแต่งตัวเต็ม
มาคล้ายไว้ตั้งแต่
คุณยายออสสวัสดีค่ะจ้า
เป็นนางฟ้าชื่ออะไร
สวยมากๆเลยค่ะ
อ๋อตอนชื่อตอน มาจับนางจุลกาย แสดงแบบนี้ก็สวย เพราะว่าชุดชุดชุดเราจะวิ่งไฟ ต้องรอสิบธันวา แล้วพรุ่งนี้ทำไมต้องแสดงกลางวันล่ะทำไมไม่เอา
ก็เราไม่ได้เตรียมงานกลางคืนไว้นี่
เราก็ไปหาไฟพรุ่งนี้บอกไฟมาหน่อยได้เลย
เป่าเค้ก
เหนื่อยนะ
เขาอยู่ได้อะมีงานต่อ
เหนื่อยนะ
มีงานต่อไง
เหนื่อย
อ๋อ ไม่ทัน
เราไม่ดวงหน้าไว้
ไม่
ตบมือ
ไม่มีอะไรที่มันไม่ทันหรอกครับถ้าถ้าจะเอา
จบแล้วนะคะ
เสก
อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมเนี่ย
มาเลย
เขาบอกว่าซ้อมแค่นี้ก่อน
อ๋อส่ง
เดี๋ยวจะจะเห็นหมดทุกอย่างไม่ดี
อ๋อ
อ๋
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่
ออันนี้น้ำจิ้ม
อ
เซอร์ไพรส์
น้ำ
อันนี้
อันนี้น้ำ
จิ้มน้ำ
น้ำจิ้ม
จิ้ม
จิ้ม
เหรอคะ อ๋อ
เออน้ำจิ้มเนาะ เอฟซี
น้ำจิ้มนะคะ
ผู้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ก็จะมีตามที่บอกเลย
อืม
อันนี้น้ำจิ้มฮะ
ตั้งแต่แปดคนสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคน
พรุ่งนี้จริงนะ
แปดคน
พรุ่งนี้
มาก
นี้เล่น
จริง
สุดก็ที่เคยไปเล่นห้าสิบคน
พรุ่งนี้จริงนะคะ เอฟ ซี นะคะ
งบเท่าไหร่
ห้าสิบคน
มันจะมีขั้นตอนของเขาอยู่
ใช่ครับมีค่าต้อง
แล้วเราเสือก็เต็มเลยเนี่ย
เออเราต้องถามก่อนว่าขั้นตอนงบเท่าไหร่นี้แปดคนสิบคนเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญอาจารย์มาข้างหน้าเดี๋ยวเราคุยกันหรือว่าอ่า
อ๋อได้ครับได้
สอบถามนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ
เหงื่อโชกเลย
เป็นอาจารย์นะคะ
อ่ะยายสมอนถอยมาก็จะไปอยู่ข้างหน้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้
เราไปหาที่
ยายสมอน
ไปหาที่ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนะ
กล้อง
สอบถามนะฮะหรือว่า
เอา
สัมภาษณ์นักแสดงสักเล็กน้อยนะ
ก็เพิ่นจะมาข้างหน้า
ไหนมันยังไงใช่ไหมสัมภาษณ์เสือสัมภาษณ์เลยนะ
คุณผู้ชมเนาะนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือจะสัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับผม
คลิปนี้ป้าคงจะลงแบบยาวๆอ่ะตอนนั้นก็จะลง
เออ
วันนี้ไปธุระได้คลิปเดียวเอง
เดี๋ยวรอนะเพิ่นจะมาข้างหน้านะรอสัมภาษณ์
คลิปอะไรสิคลิปอะไรป้านะ
เดี๋ยวพอลงไลฟ์พี่เสือจะปิดคลิปนะฮะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับพจน์อะไรนะ
โคชพักศิลป์ครับ
พจน์พักศิลป์
ต้องไปดูในช่อง
อ่านอันนี้ง่ายกว่า
ต้องไปดูในช่องป้าแตน
อะไรครับ
อันนี้เสื้อรุ่นเก่า
ชาแนลเนาะนะครับผมหลังจากลงไลฟ์พี่เสือจะปิดเลยนะครับ
ถ้าถ้าเราไล่ช่องต่อก็ได้ใช่ไหมพรุ่งนี้
มีสำนักงานด้วยเหรอ
ผมนะ
ตั้งอยู่ เอาเอาไปก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์นะ
เชิญเชิญนักแสดงข้างหน้าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอคุยนิดนึง
ค่ะ
มีพัดลมมีพัดลมโอเคเย็นอยู่อ่ะพัดลมทำไมหันมาหายูทูบเบอร์เนี่ย
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เอาเอาเอา
ไม่ได้แล้วเนี่ย
คนยืนอยู่นี่
เอาเหรอ
อ่ะ
เดินหน้านิดนึงนะครับเดินหน้านิดนึงโอเคโอเคโอเค
เขาเยอะมากไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักแสดงเนาะนะ
เดี๋ยวไป
นี่ชุดเล็กนะคะทุกคน ชุดใหญ่
นะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวว่า
อืม
เป็นทีมการแสดงมาจากไหนอะไรยังไงครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผมพวกเราทีมงานคชพักศิลป์ครับ มาจากปทุมธานีครับผมแต่
ครับ
โอ้มา
จริงๆแล้วเรามีเครือข่ายอยู่หลายที่ครับ
ครับ
อ่างทองปทุมกรุงเทพฉะเชิงเทราชลบุรี มีอยู่โซนภาคกลางเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่พวกเราก็ ภาคอีสานก็วิ่งกันบ่อยอยู่ครับ
ครับ
อุบลนครพนม สุรินทร์ครับวิ่งวิ่งทางอีสานเยอะอยู่ครับอุดรก็เคยมานะครับสกลสกลนี่เพิ่งมาครั้งแรก
อืม ครับ
ครั้ง
ตอนแรก
อืมครั้งแรกเลย
แรกเลยครั้งแรกเลย
ตอนแรกติดต่อมาที่สกล
<laughs>
เฮ้ยมันเราก็ไม่เคยมาด้วย
อยู่ไหน
ใช่ครับพอบอกพอผมบอกขอรายละเอียด ตำบลมาเอ๊ะคุ้นๆแล้วเริ่มคุ้นๆแล้ว
อ่า อ่า
เขาบอกเป็นนาลุงพลโหใช่เลย
นิ่งๆนะครับนิ่งๆหน่อย ไม่ใช่ถือ
ใช่เลย
<laughs>
จับให้นิดเดียว
แล้วก็ดีดีใจครับผมได้
ครับ
ดีใจตรงที่ได้มาเจอลุงกับป้าด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณที่ติดต่อทางทีมงานไปแล้ว
เห็นเห็นอาจารย์เคยไปแสดงที่ต่างประเทศด้วยเหรอฮะ
อ๋อไปอินเดียครับมีอินเดียมีฟิลิปปินส์จีน
อืม ครับ
ค่ะ
มาเลครับผม
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ไปทางนู้นก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น ที่บ่งบอกถึงประเทศอะเนาะ
อืม
มวยไทย โขน
ครับ
ครับผมการแสดงพื้นบ้านทางภาคอีสาน
อืม
พวกเซิ้งกระโปพวก
อืม
อืม
เซิ้งต่างๆ
ครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้นำเสนอเป็นเรื่องราวหรือเป็นยังไงครับเป็น
อันนี้จะเป็นแค่
เป็น
เป็นแค่
วัฒนธรรมพื้นบ้านหรืออะไร
อ่าเขาเรียกว่า หมายถึงที่ที่ที่มาแสดงที่นี่
หรือ
ที่มา
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แสดงตอนนี้อ่า
เป็นช็อตเล็ก ๆ ครับ
อ๋อช็อตเล็กช็อตหนึ่ง
ครับ
เป็นเป็นอ่ะอย่างนี้อย่างโขน
อือฮึ
ผมแค่จะยกตัวอย่างช็อตเล็ก ๆ ของโขนมาให้ชม
อือฮึ
ครับ
ครับ ผมจริง ๆ แล้วโขนมันมากกว่านี้
มันมากกว่านั้นใช่รายละเอียดเยอะ
ใช่ครับ ใช่ ส่วนการแสดงที่เหลือ
อือฮึ
คือผมเสนอมาเพื่อให้มันสอดคล้องและ
ทะลุกันแน่
อ๋อ
เป็นมงคลกับงาน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเช่นระบำเทพบันเทิงเนาะ
ครับ
อือฮึ
ชื่อชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
เทพบันเทิงนะครับ ความสนุกสนานของเทวดานางฟ้านะครับและอำนวยอวยชัยให้ทุกคนเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
นะครับ ส่วนระบำกิดดาพินิหาร กิดดาพินิหารนี่คือถ้าดูถ้าชมการแสดงเต็มจะเห็นได้ชัดว่าเป็นการ
อือฮึ
เหมือนมีเทวดานางฟ้ามาอวยพรให้เรา อ่าเป็นการ
อืม
อืม
จริง ๆ แล้วที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า เดี๋ยวเขาจะมีการโปรยดอกไม้
ครับ
อืมอ๋อ
ก็เหมือนการที่เหมือนพระพรมน้ำมนต์
อือฮึ
อืม
คล้าย ๆ กัน
ครับ
ครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็มาโดยเฉพาะปู่โดยเฉพาะ
ครับ อืม อ๋อ
ครับผมก็วันนี้ไม่สามารถซ้อมให้ดูได้เอาไว้เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ
อ๋อเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้
เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้โอ้
ซ้อมหมดแล้วก็ไม่มี
เออ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ถ้าซ้อมหมด
ใช่
เออ
อืม
ใช่ครับผม
ครับ
นี่คือชุดที่เราเตรียมมาใน
พรุ่งนี้
โอกาสนี้ครับ
แล้วมีมีช่องทางให้ทุกคนแบบอยากติดตามไปดูย้อนหลังอะไร
ดูเต็มเต็มเลยนะคะเอฟ ซี นะคะ
เออใครอยากจะไปติดตาม
อย่างเงี้ยตรงช่องทางไหนมี
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ไหม
สามารถติดตามผลงานได้นะครับที่ TikTok คชพักศิลป์
TikTok
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แฟนเพจ Facebook อันนี้จะเป็นหลักเลย
ครับ
อือฮึ
แฟนเพจ Facebook นะครับผมคชพักศิลป์
ครับ
ก็พักเสียง
คอควายชอช้าง พักตรงตัวเลยพักที่แปลว่าหน้าครับ
อือฮึ
อืม
ซึ่งแปลว่าหน้าช้าง
อ๋อ
เป็นพระนามหนึ่งของพระพิฆเนศ
อืมโอ้มีความหมายทุกอย่างเลย
ใช่ครับผมคชพักคชพักศิลป์
ทุกอย่างมีความหมายหมด
ใช่
อือฮึ
ครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแต่ละท่านแนะนำตัวนะ ชื่อ ชื่อ ชื่อเล่นก็ได้ครับ โอเคครับ
อ่า อันนี้ผมครูบีมแล้วกันนะครับผมอย่างที่ทุกคนเรียกครูบีมครับ
ครูบีม
อืม
ครับ
เป็นเจ้าของทีมงานโคชพักศิลป์
ครับ
ครับผม
อืมอืม
อันนี้
อิ่มค่ะ
อิ่ม
ชื่อเล่น
ครับ
พี่อิ่มเป็นละครนางของทีมงานเรา
ชื่ออิ่ม
ครับ
อืม
สวัสดีค่ะ วอค่ะ
วอ
น้องวอนะครับวอวอวิทยุ
ครับ
ใช่
เป็นละครพระ
เป็นละครพระ
ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ วิมค่ะ เป็นละครพระ
ครับผม
ละครพระแล้วก็จะเป็นจินตลีลาส่วนใหญ่เขาจะถนัดใช่
อื ม
พญานาคก็คนนี้นะ
อ๋อ คนนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวเราเราจะได้ดูเราพรุ่งนี้ความลับบ้าง
ใช่ครับ
มันจะเผยหมด
ครับ
เพราะว่าในในคลิปผมไปนั่งดูป้าป้าก็ค่อยๆ
<laughs> ค่อยๆแง้มใช่ไหม
ด้วยความที่เราไม่รู้
เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเอาไว้บอกทีหลัง
เมื่อคืนนี้